เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ เสพยาบ้าออกมานี่
อะไรพี่
เสพยา
ไม่
เสพยาอยู่นี่เสพยาอยู่เสพยาอยู่เรากำลังเห็น
แม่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 
เออออกมาออกมาออกมาเสพยาพอดีเลย
แม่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 
ผมคิดว่าโอกาสที่ผมได้รับจากสังคมเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยครับทำให้ผมสามารถได้กลับมาต่อเติมความฝันของผมอีกครั้งหนึ่งครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองนะครับแม้อดีตของเราที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้ถ้าเราตั้งใจจริงในการปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับทุกสิ่งนะครับสามารถเกิดขึ้นได้แน่นอนครับผมมาเปลี่ยนแปลงทำสิ่งดีๆร่วมกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้มีเรื่องจะมาฝากน้องๆทุกคนนะครับก็คือ เออถามกันเลยดีกว่าครูแบงค์
ครับ
วันที่ยี่สิบหกมิถุนา ของทุกปีเลยนะยี่สิบหกมิถุนาของทุกปีเลยครูแบงค์ว่ามันคือวันอะไร
มันหยุดครับ
เออ มันก็คือวันหยุดก็ใช่อยู่เอาที่สำคัญเลยสำคัญเลย
ที่สำคัญก็คือวันเป็นวันต่อต้านยาเสพติด
เออถูกถูกต้องนะครับวันที่ยี่สิบหกมิถุนาของทุกปีเนาะคือวัน ต่อต้านยาเสพติดโลกเฮ้ยทีนี้มีเกม
เกมอะไรครับ
มีเกมมีเกมมาเล่นด้วยมีเกมมาเล่น
อ่ะ
เอ้าทีนี้ คำถามนะ คำถามอยู่บนหน้าจอนี่นะนี่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งไหนเออฝั่งนี้ฝั่งนี้เออเออฝั่งนี้ฝั่งนี้เออฝั่งนี้นะ
อืม
ขึ้นตรงนี้นะ
อ่า
ตอบคำถามไปพร้อมๆกันเลยนะพวกเราตอบคำถามไปพร้อมๆกับครูแบงค์เลย คำถามคนแรกถามว่า ยาเสพติดสูตรนรกเนี่ยไอ้ที่ว่ามันเป็นเคตามีนบวกเฮโรอีนเนี่ยมันคือยาอะไรครูแบงค์ครูแบงค์พอจะรู้ไหม
นึกนึก
ตอบไปพร้อมกันนะนึกนึกไปพร้อมกับครูแบงค์นะก็ตอบพร้อมกับครูแบงค์นะ หมดเวลา
เคทะเลทรายครับผม
เฮ้ยรู้ได้ไงวะเนี่ย
มันมีเฉลยอยู่พัมพามพัมพามพัมพัมพัม
เหรอ เออไปดีฝ่า ข้อที่สอง มาข้อที่สอง อาการอย่างหนึ่งนะของคนที่เขาอยากยาครูแบงค์พอจะรู้ไหมมันคืออะไรอาการอะไร
อาการอยากยาใช่ไหมครับ
เอออาการอยากยาคืออะไรอาการอะไร
อาการอยากยาน่าจะเสี้ยนนะแบบ
เช่นยาเหรอ
เสี้ยนผง
อย่างเงี้ยเหรอในในในนิดนึง เออกูว่าน่าใช่ <laughs> เหมือนกูว่าเนี่ยเหมือนเอาต่อต่อต่อ วันต่อต้านยาเสพติดโลกเมื่อกี้เฉลยไปแล้วตรงหัวคลิป
นะ
ตรงกับวันที่เท่าไหร่
อ่ะอันนี้อันนี้ลองลองไม่บอกลองให้ทุกคนตอบกันเอง
เออลอง นับในใจครูนับหนึ่งถึงล้าน
หนึ่งถึงล้าน
ตอบให้ได้ โอเคปะ
ร้านไหนหมูกระทะ
เออวะ
หรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาหนึ่งถึงสามแล้วกัน
เอาเป็นหนึ่งสองสามไม่ถึงล้านแล้วนะ
แม่ละรู้ได้น่าจะนาน เอาหนึ่งสอง เอายังพร้อมยังเอาสามเลย
อ่าก็คือวันที่ยี่สิบหกมิถุนาของทุกปีนะครับผม
เก่งว่า
โอ้โหสุดยอด
เออแสนรู้เลยนี่แสนรู้นี่เอาต่อไปคำถามข้อต่อไปคำถามข้อต่อไปถามว่า อ่าเบาะแส เวลาเราจะแจ้งเบาะแสเนี่ยเกี่ยวกับคนที่
อืม
อ่าพบเห็นเนี่ยคนที่เขาเสพยาเสพติดเนี่ย ควรแจ้งเบอร์อะไรมีเบอร์ปะต้องมีดิเบอร์อะไร
สิบเอ็ดสิบสอง
อะไรนะ
สิบเอ็ดสิบสอง
<laughs> มีจะสั่ง เค เอฟ ซี ได้ไงล่ะ
พิซซ่า
อ๋อ
โบ๊ะบะ
เอ้าตอบครับ
อ่าสายด่วนนะครับผมก็คือหนึ่งสามแปดหกนะครับผม
อ่าเบอร์นี้หนึ่งสามแปดหกนะครับจำไว้
อ่าหรือคิดไม่ออกก็หนึ่งเก้าหนึ่งง่ายสุด
พบ อ่า พบคนพบคนพบเห็นคนที่มีพฤติกรรมนะครับเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อขายหรือว่าใช้โทรไปเบอร์นี้แหละเบอร์นะอีกทีนึง
อืม อ่าสิบเอ็ดสิบสองครับไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่
<laughs> เบอร์อะไรเอาดีๆเบอร์
หนึ่งสามแปดหกครับผม
โอเคหนึ่งสามแปดหก เอาเมื่อกี้ก็พูดถึงไปเรื่องของการที่เราแจ้งเบาะแสเนาะใช่ไหมเบาะแสคนติดยาก็เบอร์อะไรก็ให้ไปแล้วเมื่อกี้ทีนี้
ครับ อืม
เออคุณแบงค์สมมติว่าสมมติว่าเราไปเจอคนที่เขาแบบอยากจะเลิกยาเงี้ยติดยาแล้วอ่ะคือติดยาแล้วนะแล้วอยากเลิกเงี้ย
อืมอืม อยากเลิกใช่ไหมครับก็พิมพ์แชทไปบอกว่าเราเป็นพี่น้องกันเถอะ
อืม เออ บอกว่าเป็นพี่น้องกัน
พามพามพามอ่ะถ้าเกิด
อืม เอ้าทีนี้ คำถามก็คือถามว่า ถ้าเราติดยาแล้วเราอยากเลิก
อ่า
เราจะต้องทำไง
ไปบำบัดนะครับผมมีศูนย์บำบัดยาอยู่
เออคำถาม ที่ไหนมีที่ไหนบ้างเอาที่แบบรู้ๆเลยแบบเรียวๆเลยตอนนี้
อ่าวัดพระบาทน้ำพุครับ
อ่ามีที่หนึ่งแล้วแล้วมีที่ไหนอีก
อ่า โรงพยาบาลครับผมอ่านะครับ
ที่บ้านได้ไหมเออโรงพยาบาลเออ โรงพยาบาลได้ทุกที่
นะครับผม
ยกเว้นที่เดียวโรงพยาบาลร้างแฮ่ <laughs> ต่อไปทีนี้คนค้า
แม่ นะครับผม
เคยไหมเนี่ย
เฮ้ยผมไม่ค้า
เคยไหมเนี่ยเคยไหมเนี่ยคนค้านะ
ผมไม่ค้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไอ้เมื่อกี้อ่ะพระบาทน้ำพุ มันไม่ใช่เลยอันนั้นมันเลิกมันเป็นคนที่ติดโรคเลย
อ๋อโทษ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 จำผิดจำผิด
เอาที่มันเลิกยาเสพติด
อ่าที่เลิกยาเสพติดก็จะมีอยู่หลักๆสองที่นะครับก็คือ
เออ อ่าที่ไหนบ้าง
วัดถ้ำกระบอกครับผมอ่า
เอออันนี้สิต้องอันนี้ถูกต้องนะครับ
อ่าเออแล้วก็โรงพยาบาลทุกที่เลยนะครับผม
อ่าทุกที่เลยเนาะที่เลิกได้บำบัดได้โรงพยาบาลทุกที่ไปได้แล้วก็ที่ไหนนะวัดอะไรนะ
อ่า วัดพระบาทน้ำพุ
เออถ้ำกระบอก
ไม่ใช่ <laughs> ถ้ำกระบอกก็
ถ้ำ ฟังกันดีนะครับถ้ำกระบอก เอ้าต่อไปทีนี้ข้อสุดท้ายแล้วจะถามครูแบงค์ข้อสุดท้ายนะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่า เราเป็นคนค้ายาเสพติดเนี่ยผลของมันผลของคนที่เป็นคนค้ายาเสพติดมันจะเป็นอะไรบ้างเอาถามน้องๆด้วยอ่ะ
ครับ อืม
ตอบพร้อมๆกันเลยครับ
หนึ่งสองสามคนที่ค้ายาเสพติดอย่างแรกเลยนะครับรวย
อืม รวยรวยแค่
แป๊บเดียวอ่านะครับผมแต่ว่า
แป๊บเดียว เออ
พอเมื่อเรารวยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค้ายาเสพติดมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายใช่ไหมครับอ่าอันดับแรกเลยถูกจับ
เออ เออ เออ
อ่าแล้วเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะโดนยึดทรัพย์
อ่าฮะ ไปด้วยเหรอ
ไปด้วยครับไปกันหมดเลย
เอาที่จะกลับที่ขายมาจะกลับเสียเวลาเปล่าเลย
ถูกต้องนะครับผม
เฮ้ย ฉะนั้นอย่าหาทำนะ
อ่า
วัยรุ่นอย่าหาทำอ้าวมาต่อไปทีนี้
อ่า
เฮ้ย มีคนมามีคนมาคุณดุล คุณดุลคุณดุลนี่
พี่ดุล
คุณดุลนี่นี่มาแม่มานี่นี่นี่นั่ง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 นี่ เออนั่งนี้นั่งนี้
นั่งไหน
นี่นั่งนั่งตรงกลางนั่งตรงกลางนั่งกลางคุณดุลนั่งกลาง อ่า
ให้กูนั่งยังไง
นั่งเลยนั่งไงก็ได้อยาก พี่จะนั่งท่าไหนก็ได้นั่งเลย เอามา อ้าวทีนี้คำถาม
โอ้โหเฟรมแคบเหลือเกิน
เออคำถาม
เออ
คำถามพอดีคุณดุลเดินผ่านมาพอดีเลยทีนี้ วันที่ยี่สิบหกมิถุนาของทุกปีนะครับคุณดุลนะ
ครับ
เป็นวันที่เขาต่อต้านนะครับว่ายาเสพติดทีนี้คุณดุลผ่านมาพอดีเลยผมก็เลยมีคำถามมาถามคุณดุลเหมือนกัน อ่าการที่เราเนี่ยเสพยาเสพติดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาไอซ์หรือว่ายาอีเนี่ย มันทำให้เราส่งผลอะไรกับตัวเราบ้างครับคุณดุล
อ๋อแน่นอนนะครับทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมเสื่อมโทรมมากๆเลยนะแล้วก็ทำให้เกิดประสาทหลอนนะครับเห็นภาพหลอนต่างๆนะครับเห็น
อืม เออ
ควายตัวเท่ามดอย่างเงี้ยเห็นช้างตัวเท่าแมวอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขาดสสติ
อืม อืม
เขาเรียกสตินี่ไม่มีเลยนะครับ
สตังก็หมดด้วย
สตังค์ก็หมดด้วย
ประเด็นน่าจะอยู่ตรงนี้
<laughs> ใช่ครับ
อ้าวโอเคครับทีนี้ข้อที่สองครูแบงค์อ้าวข้อที่สองครูแบงค์ถามแล้วข้อหนึ่ง
อ่ะครูอดุลเนี่ยครับผมมีจะให้ความรู้เกี่ยวยังไงเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับผมนอกจากหนังสือเรียนเนี่ยเราสามารถไปค้นคว้าที่ไหนได้บ้าง
โอ
ไอ้นี่ถามดีไม่ถามดี
้
อ่า
เออพี่ก็ถามดีข้อนี้ถามดีถามดี
สุดยอดเลย
เออ
เออถามดี
นอกจากนักตำราเรียนแล้วเนี่ย ครูอาจารย์ก็ถามได้นะถามได้เนี่ยครูมอนประสบการณ์ตรงเยอะเกี่ยวกับนี้ใช่ไหมเสพไหม
อ่า ไม่ครับ
<laughs>
ทำไมต้องชี้ฝั่งนี้
ที่เราเอ่อ ที่นิยมที่สุดก็คือในอินเทอร์เน็ตนะครับในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราหาความรู้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นโทษภัยหรือว่าวิธีเสพอ่ะ
เออ อืม
ดีไหม
ใช่วิธีเสพก็มีเฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
<laughs> อ่า นะครับคือประสบการณ์ไม่ใช่ความรู้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยนะครับให้หาความรู้ได้นะครับเด็ก
มาเอาอีกที่หนึ่งข้ออีกที่หนึ่งข้อครับคุณดุลถามคุณดุลนะถ้าสมมุติว่าเนี่ย
ๆได้ครับ
คุณดุลค้ายาเสพติดแล้วเนี่ยแล้วคุณดุลโดนตำรวจจับเนี่ยคุณดุลว่าคุณดุลจะถูกอะไรบ้าง
อ้าวก็ต้องต้องถูกอะไรมั้งเอ
เนี่ย
ถูกอะไรบ้าง
อ
ถูกใจเธอ
ถูกใจ <laughs>
ถูก ถูกใจได้ด้วยเหรอคิดว่าถูกอะไรบ้างครับ
ก็แน่นอนนะต้องถูกดำเนินคดีนะครับดำเนินคดีแล้วก็ติดคุกนะครับติดคุกแน่นอนนะครับตามจำนวนของยาเสพติดที่เราเราขายนะครับอาจถึงขั้นต้องต้องอะไร
อืม อืม อืม
นอนคุกดาวหรือประหารชีวิตนะครับประหารชีวิตเลยนะ
อ๋อนี่ติด เสพยาเสพติดด้วยขายด้วยอันนี้ ส่งผลถึงชีวิตเราเลยนะนะครับน้องๆที่ดูอยู่นะครับอย่าอย่าหาทำนะอ้าวอีกข้อหนึ่งครูแบงค์ไหนๆก็มาแล้วใช้ให้คุ้มใช้ให้
ใช่
อ่ะ
คุ้มเออใช้ให้คุ้ม
อ่ะ
ได้ค่าตัว
มาแล้ว
อันนี้
เท่าไหร่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวเข้ากล่องเข้ากล่อง
ข้าวกล่อง
ให้ให้เข้ากล่องกล่องหนึ่ง
กะเพราไข่ดาวกล่องอ่ะ
อ่ะครูแบงค์ข้อที่สี่ถามหน่อย
อ่ะข้อที่สี่นะครับก็อยากจะถามคุณดุลว่าเออสำหรับคุณดุลมีข้อแนะนำอะไรไหมสำหรับน้องๆเนี่ยครับที่กำลังเริ่มคิดว่าเอ้ยฉันอยากจะเข้าไปสู่ในแวดวงของยาเสพติดมีอะไรที่อยากจะพูดกับน้องๆไหมครับผม
เออ
อืม
อ๋อก็พูดเตือนพูดเตือนก็เราต้องใช้เขาเรียกอะไรเรามีอะไรอยู่ตรงกลางระหว่างหูสองข้าง อะไรอะ
หัว
ดังครับ
คิ้ว
<laughs> เรามี
ปาก
นะข้างในนั่นก็คือ สมองในการที่เราจะคิดนะฮะคิดวิเคราะห์นะฮะข้อดีข้อเสียในการติดยาเสพติดนะครับอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ไม่ควรที่จะไปยุ่งกับมันอะไรที่ดีๆนะครับเราก็ค่อยมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันเราได้นะครับเพราะว่ามียาเสพติดบางชนิดที่มันมีประโยชน์อย่างเช่นตอนนี้อะไรเอ่ย
เออ เออ
มีแฉกแฉ
อ๋อ
ก
ผมรู้ออกแล้ว
ปลาดาว
อะไร
อะไรนะ
ปลาดาว
ปลาดาว
ปาดา
ปลาดาวบ้านป้ามึงสิปลาดาว
ก็อย่างเช่นนะครับ
ต้นมันสำปะหลัง
เออคล้ายๆ
เออ
เออ
กันนะครับก็คือกัญชาตอนนี้รัฐบาลก็มีการ อนุญาตให้ ปลูกแล้วก็เอามาใช้ในในวงการแพทย์ได้ใช่ไหมใช่ไหมครับเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเริ่มจะมีเครื่องดื่มนะคุณ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
อ่า
แบงค์เคยเคยดื่มไหม
มันคืออะไรเหรอครับ
อ่ามึงก็ใส่ใส่ซื่อไปอีก
นะ ของเรื่องเรื่องของน้ำกัญชานะครับมาการบำบัดในเรื่องของใช้คุณสมบัติหรือ
เออ
ของกัญชาเนี่ยมาเป็นการรักษาได้บำบัดได้ครับผม
อืม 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 ใช่ใช่ไอ้นี่ไหมไอ้กันกัญชง
กัญชงกัญชง
ใช่ไหมกัญชงกัญชาเดียวกันไหมคุณดุล
ไม่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะ อ๋อ เข้าใจไว้นะครับ กัญชงกับกัญชาคนละอย่างกันนะนะครับไม่เหมือนกันนะใช้ให้ถูกประเภทอันไหนที่ผิดกฎหมายอันไหนที่ไม่ผิดกฎหมายศึกษาเพิ่มเติมนะครับเอาทีนี้สุดท้ายแล้วคุณดุลเดี๋ยวจะให้คุณดุลไปไปละผมไม่อยากล้างคุณดุลแล้ว
ไล่ไล่เหรอ
ไล่แล้วไล่แล้ว
เอาตรงนี้
เพราะว่าแม่ครัวเตรียมข้าวกล่องไว้ให้แล้วเดี๋ยวคุณดุลไปรับนะครับเสร็จปุ๊บอ้าวคำถามสุดท้ายเลยถ้าสมมุติมันมีคนเนี่ยอย่างไอเนี่ย
ไอ้นี่คือใคร
เนี่ยมีคนอย่างไอเนี่ยเนี่ยอย่างไอเนี่ย
ครับผม
มาชวนคุณดุลเนี่ย
ครับ
เออไปเล่นยาเสพติดเนี่ยคุณดุลมีแนวทางที่จะปฏิเสธไหมหรือว่าตอบรับเขาเลยอ่ะ
อ๋อแรกๆนักเรียนก็ต้องหรือเด็กๆต้องมองก่อนว่าเออใช่ไหมหรือเข้าเขาไหมนะครับ
ใช่ ไอเนี่ยใช่
<laughs> ถ้าเรามาเชิญถ้ามีคนมาชวนมาชวนเรานะในการเสพยาเสพติดทักษะแรกเลยนะทักษะเขาเรียกว่าทักษะการปฏิเสธนะครับ
นอกรอบ เออ อืม
ผู้ปฏิเสธไปเลยว่าเราไม่ยุ่งเราไม่อยากยุ่งเกี่ยวในเรื่องนี้นะครับหรือภาษาอังกฤษ
อืม
ก็เรียกว่า
Give me five
just say no <laughs> ครับผม
อ๋อนึกว่า Give me five Just say no นะ Just say no นะครับอืม
ครับผม ครับผม
ถ้าถ้าหลังไมค์นะไอ้นี่ก็จริงนะไอ้นี่ก็จริงนะ
<laughs> เหรอ
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็อยู่ในเหตุการณ์นะ
อย่าทำเรื่องเล่นให้มันเป็นเรื่องจริง
อ่ะโอเคขอบคุณคุณดุลครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะ
อ่ะออกเลยครับออกไปเลยครับออกไปเลย
ออกเลยไหม จะอยู่ต่อไม่ได้เหรอ
ถ้าอยู่ต่อได้ค่าตัวครับแต่ถ้าออกไปตอนนี้ได้ข้าวกล่องได้ข้าวกล่องที่โรงอาหารครับผม
โอเค
อ่า
อ่ะครับทีนี้ก็ เดี๋ยว วันนี้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องของพิษภัยของยาเสพติดนะอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนของทุกๆปีคือวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับก็ฝากน้องๆหน่อยนะครับให้ดูแลแล้วก็รู้เท่าทันถึงพิษภัยพิษภัยของยาเสพติดทุกชนิดครับไปไปละสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สุดท้ายนี้ครับอยากให้คุณดุลนะครับฝากอะไรถึงกับนักเรียนของเราหน่อยครับ
อ่านะครับฝากถึง ถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกก็ฝาก นักเรียนนะครับในเรื่องของยาเสพติดที่จริงแล้วถ้าในช่วงสถานการณ์ปกตินะไม่มีโรคโควิดมา รบกวนเนี่ยโรงเรียนเปิดปกติเนี่ยคุณครูก็จะจัดนะครับให้ความรู้นิทรรศการให้ความรู้แล้วก็ ในเรื่องของคำขวัญหรือการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับตอนนี้ก็ นักเรียนก็อยู่บ้านนะนักเรียนก็ ให้ระวังเนื้อระวังตัวตัวเองในเรื่องของโควิดแล้วนะครับในเรื่องของยาเสพติด ถ้าเป็นไปได้นะครับหลีกเลี่ยงอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ฝากในเรื่องของยาเสพติดนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็ในเรื่อง โควิดก็ให้เราก็รักษาสุขภาพตัวเองนะครับขอบคุณครับผม